ยินดีต้อนรับสู่คลินิกบริการทันตกรรม โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่พร้อมให้บริการด้วยมาตรฐานสูงสุด พร้อมทีมทันตแพทย์ที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขา พร้อมอุปกรณ์ทันสมัยที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางทันตกรรม มีห้องทำฟันพอเพียง เพื่อรองรับการรักษาทั้งการดูแลรักษาฟันทั่วไปจนถึงงานที่ซับซ้อน เช่น การรักษาคลองรากฟันด้วยกล้องกำลังขยายสูง เพื่อให้การรักษาที่มีความแม่นยำสูงสุด ด้วยเครื่องสแกนในช่องปากที่ทันสมัย ทดแทนการพิมพ์ปากแบบเดิมๆที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดเพราะมีระบบฆ่าเชื้อเครื่องมือ มีระบบเอ็กซเรย์ที่ทันสมัย มีระบบถ่ายเทอากาศที่สะอาด และอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัย และมาตรฐานที่ดีที่สุด การรักษาทุกขั้นตอนด้วยความระมัดระวัง โดยผู้ช่วยทันตแพทย์ที่มีประสบการณ์สูง ในกรณีที่มีเคสยากซับซ้อนยังสามารถส่งต่อให้ทันตแพทย์เฉพาะทางดูแลต่อได้ มีบริการที่สะดวกสบาย รับคนไข้ Walk-in หรือจองออนไลน์ และมีระบบคัดกรองอาการด้วยตู้คีออส เพื่อให้การบริการที่รวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้น มีการติดตามสอบถามอาการอย่างใกล้ชิด และจะได้รับความใส่ใจเป็นพิเศษเราภูมิใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้ป่วยหลังการรักษา เพราะความสุขของคุณคือความภาคภูมิใจของเรา คลินิกบริการทันตกรรม โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีที่สุดของคุณวันนี้
เรายินดีดูแลท่านด้วยมาตรฐานการรักษาตามวิชาชีพ ตามวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาล โรงพยาบาลทันตกรรมแห่งคุณค่า เพื่อการบริการที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ
อุปกรณ์ที่มีความล้ำสมัยนะคะ คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอธิบายได้อย่างชัดเจนค่ะ
ตลอดการรักษาค่ะว่าพอกลับไปแล้วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างติดต่อคุณหมอได้ตลอดค่ะ
เรามาเจอบุคลากรโดยเฉพาะอาจารย์หมอที่ทำให้เราอะทำแล้วเราสบายใจอะเฉพาะที่คลินิกนี้อะประมาณ สี่ห้าปีแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ให้บริการดีค่ะ เป็นกันเองนะคะ